วิ่ง วันนี้วันพระนะครับ วันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2558 นะครับ เป็นวันมาฆบูชา อันนี้ครูแหลมฝึก วิ่งครั้งที่ 63 นะครับ ฝึกวิ่งตีนเปล่าอยู่ ครั้งที่ 2 ได้ 5 กิโลครับ ค่อยๆฝึกไปครับ ช้าๆ เราได้รู้ว่า ตีนเราเนี่ย มันสัมผัสตรงไหนก็ได้ นะครับ มันอยู่ที่การควบคุมของเรา นี่ก็ดูว่าการที่เราสัมผัสเนี่ย มันทำให้เราเรียนรู้ว่า เราวิ่งถูกไหม เราอะไรลงก่อน ส้นลงก่อน ก็จะเจ็บหัวเข่านะครับ จุดที่ดีที่สุด ก็คือตรงกลางฝ่าเท้า ถ้าวิ่งเร็วเนี่ย ปลายนิ้วเท้า จะรู้สึกได้เลยนะครับ ฉะนั้นนักวิ่งมาราธอนที่เก่งๆ เขาจะวิ่งลงปลายเท้า เขาวิ่งเร็วมาก แต่ก็ ฝ่าเท้า ลงก่อนนะครับ การวิ่งตีนเปล่านี่ทำให้เรา เรียนรู้เรื่องแบบนี้ สนุกดีครับ ขอบคุณมากครับอ๋อลืมบอก วิ่งอยู่ในเพจ 5 นะครับ